สวัสดีครับ ร้าน เก้าสิบเก้า ไบค์ ตอนนี้จะมารีวิว จักรยานยี่ห้อ TRINX เสือภูเขาของ สาวๆนะครับ ของผู้หญิง รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ดีมากนะครับ ครบเครื่องสวยด้วย เมื่อเทียบกับราคาและเทียบกับคันอื่นๆ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามีอะไรที่ ที่ผมบอกว่าคุ้มค่า รุ่นนี้เนี่ยครับผมเองยังชอบเลย อ่ะว่าแล้วก็มาดูกันเลยครับ เป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับ ยี่ห้อ TRINX ชื่อรุ่นก็ เอ็น หกร้อย Nano เอ็น หกร้อย นะครับ เบาะครับเบาะมันดูเบาะ ดูหลักงานเบาะนะครับ นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ จะเห็นกันป่ะครับเนี่ย นี่ครับ อ่า แฮนด์ครับดูแฮนด์สวยไหมครับ ถ้าท่านใดที่ อยากจะให้ อยากได้ใบเอ็นก็ซื้อติดซื้อใส่ได้เลยนะครับ โดยการเลื่อนเลื่อนตัวนี้เข้าไปนิดนึงแล้วก็ติดใบเอ็นได้เลย มาดูที่เกณฑ์ก่อนเลยครับ shifter เกียร์ยี่สิบสี่ speed นะครับคันนี้ เกียร์หลังแปด เกียร์หน้าสาม ชกชกล็อกได้ด้วยนะครับ คุ้มค่ามากครับรุ่นนี้ ราคาถูกครับ เทียบกับราคาแล้วก็ประมาณ พอๆกับ เอ็ม ห้าร้อย เลย สวยเลยครับ อ่าเป็นดุม ดุมของ NOVA-Tek NOVA-Tek แท้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบีบให้ดู นี่ครับ ครับเราจะเห็นกันชัดหรือเปล่านะ นี่ดุม NOVA-Tek ของแท้เลยสวย ตัวดุมสีแดงสวยแบริ่ง ลื่นปรื๊ดครับ ลื่นลื่น ทั้งหน้าหลังเลยนะครับ โนวาเทค ตีนผีชิมาโน่ แปดเกียร์ครับข้างหลัง เฟืองแปดชั้น ชิมาโน่โทรนี่ บันไดโปรเวล นี่ครับ สับจานโทนี่สวยเลยครับของแท้เลย มีปั๊มยี่ห้อรุ่นเสร็จ อ่ามาดูจุดดีอีกจุดหนึ่งครับ คือเบรกครับ บอกตรงว่าเบรกอันนี้เทียบกับราคาแล้วดีมากเลย เป็นเบรก ของเทคโทร ของแท้เลยนะครับ หน้าหลังเลย ดีกว่าเบรก ดิสเบรกทั่วไปนะครับ เกตว่าเนี่ย ตัวจานนี่จะแข็งหนา หนากว่าจานเบรกทั่วไปนะครับ แล้วก็ ตัวปั๊มเบรกของเทคโทร อ่า ดีกว่าดิสเบรกทั่วไปยังไงครับ จะมอง ไม่ค่อยเห็นเนาะ นี่นะครับ ตัว ตัวที่บีบจับจานเบรกนะครับ ถ้าของธรรมดาทั่วไปอ่ะ ลูกสูบ จะดันดิสเบรก คือ ตัวปั๊มเบรกจะจะหนีบตัวปั๊มเบรกจะทำงานตัวเดียวครับ คือข้างนอกจะดันเข้าไปเป็นตัวนั่น เป็นตัวจับจานเบรก แต่ ตัวปั๊ม ของเทคโทนี่คือจะจับสองข้างครับ ปั๊มเบรกซ้ายขวาเลย ช่วยกันจับเบรก ดี ดีครับ ดี ดี ดีเลยแหละ เนี่ย ชุดเบรกเทคโทรหน้าหลังนะครับ แกนปลด จอยครับจอยสวยเลยครับ หน้าหลังเช่นกัน ท่านผู้ชายก็ใช้ได้นะครับผมว่าสวยดี คุ้มค่าสเปคอุปกรณ์ ที่ให้มานี่ เพียบเลยครับ ครับผมครับ ยังไงก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ